บรรยากาศนักท่องเที่ยวต้อนรับแสงแรกวันปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคม 2566 ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น พากันไปที่ลานชมวิวอุทยานแห่งชาติผาแต้ม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเสริมพลังมงคลชีวิต พิชิตรับฤกษ์รับชัย ซึ่งมีความเชื่อว่าการมองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม เป็นการเพิ่มพลังชีวิตในช่วงปีใหม่ ให้มีความสดใสสวยงาม ดังเช่นแสงดวงอาทิตย์ที่โผล่พ้นขอบฟ้าที่ผาแต้มและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ซึ่งดวงอาทิตย์เริ่มทอแสงสีทองจากเหลี่ยมเขา ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาว โผล่ขึ้นขอบฟ้าในเวลา 6:25 น.ทั้งนี้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ได้เดินทางมาเป็นหมู่คณะและครอบครัว ต่างมาจับจองพื้นที่นำเต็นท์มากางค้างแรม ตั้งแต่บ่ายของวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ขณะเดียวกันอุทยานแห่งชาติผาแต้มได้จัดกิจกรรม เริ่มเวลา 4:30 น.ด้วยการตีเกราะเคาะระฆัง เสียงแคนเพลงตะวันขึ้นที่โขงเจียม จนถึงช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เริ่มทอแสง โผล่พ้นจากทิวเขาทางด้านทิศตะวันออก ซึ่งอยู่ในเขตประเทศลาว โดยมีลำน้ำโขงทอดยาวเป็นตัวกั้นอาณาเขตพรมแดนทั้งสองประเทศ
อ๋อนั่น